นี่มันคืออะไรกัน หรือว่านี่จะคือหมอกเงาแห่งการกัดเซาะ เมื่อได้สัมผัสกับมันแล้วร่างกายจะสูญเสียพลังวิญญาณในทันที พวกเรานั้นควรจะทำอย่างไรดี และในตอนนี้นายท่านก็ยังหลับอยู่ที่นี่ด้วย ด้วยเรื่องเพียงแค่นี้พวกเรานั้นไม่จำเป็นต้องไปรบกวนนายท่านเลย พวกเราควรจะทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง การต่อสู้และเข่นฆ่านั้นมันเป็นเรื่องที่ข้าผู้นี้นั้นชอบเป็นอย่างยิ่ง
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ หรือว่านี่จะคือหมอกเงาแห่งการกัดเซาะ โชคดีที่ข้าและพี่ชายของข้านั้นได้เตรียมการไว้พร้อมแล้ว
ให้ตายเถอะไม่น่าเชื่อเลยว่ามันยังจะมีของพันนี้อยู่ในที่แห่งนี้ เอ๊ะ เจ้านั้นเป็นใครแล้วเหตุใดถึงได้มาโจมตีพวกเรา ย่อวิญญาณแห่งสงครามจงสำแดงพลังซะ
<laughs> ด้วยพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าเพียงน้อยนิดแค่นั้น มันไม่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายที่แท้จริงได้หรอก และในวันนี้เจ้านั้นจะต้องตายอยู่ที่นี่เท่านั้น
เฮ้อนี่แกกำลังฝันอยู่หรือยังไงกัน ในเวลาเดียวกันอีกทางด้านหนึ่ง
เจ้าหมอกควันนี่มัน นี่ท่านพี่ทางด้านนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ทางข้านั้นสบายดี เจ้าควรนำเพื่อนและที่เต่าทั้งสองหนีไปจากที่แห่งนี้เร็วเข้า
ฮาวาชิงหยุน
ให้ตายเถอะ เหตุใดถึงได้มีคนนอกเข้ามาที่แห่งนี้ได้ล่ะ นายท่านได้บอกไปแล้วว่าความแข็งแกร่งของพวกเรานั้นไม่สามารถเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกได้ เช่นนั้นแล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดี
นี่ไม่น่าเชื่อเลยเวลาที่คับขันเช่นนี้เขายังนอนได้ สมแล้วที่เขาได้ฉายานามว่าเทพแห่งการหลับไหล นี่ฮาวาชิงหยุนตื่นได้แล้ว ระวัง เอ๊ะ นี่สหายเย่เจนซินงั้นหรือ นี่เจ้าหมอกควันนี่มันคืออะไรกันแน่ สิ่งนี้ก็คือหมอกเงาแห่งการกัดเซาะ เมื่อได้สัมผัสถูกมันแล้ว พลังวิญญาณของเจ้านั้นจะสูญเสียไปในทันที และในหลายทศวรรษที่แล้วจู่ๆเจ้าสิ่งนี้มันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในเทือกเขาวู่หยุนแห่งนี้ และหลังจากนั้นเหล่าผู้ฝึกฝนก็ได้หายตัวไปอย่างไร้สาเหตุไปทีละคน หรือว่านี่จะคือภารกิจลับที่ท่านผู้นำนิกายได้มอบให้แก่ข้ากันนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับภารกิจที่เทือกเขาวู่หยุนแห่งนี้ เช่นนั้นในตอนนี้ข้าจะใช้พลังปราณดาบของข้าขับไล่หมอกควันเหล่านี้ และจงอย่าอยู่ห่างจากข้าจนเกินไปล่ะ
เฮ้อไปตายซะไอ้เจ้าหมอกควันบ้านี่ แกจงหายไปซะ ไอ้เจ้าตัวน่ารังเกียจ
ท่านพี่ สิวไปสวงเอ๋อพวกเจ้าเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านพี่ ท่านพี่ เหิม มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกัน ท่านพี่ ท่านเป็นอย่างไร ท่านตื่นสิ ท่านอย่าทำให้ข้ากลัวได้แล้ว นี่คือยาหยวนตันชิงเฟิง มันจะสามารถช่วยขจัดความร้อนและล้างสารพิษได้ ดูเหมือนว่าเส้นลมปราณของเขานั้นจะถูกหมอกเงานั้นกัดเซาะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้มันจะเหมือนกับถูกคำสาปมากกว่าถูกพิษนะ ซึ่งยาธรรมดานั้นไม่สามารถช่วยเขาได้ นี่ไม่มีทางที่จะช่วยท่านพี่ข้าเลยอย่างนั้นหรือ มันก็เว้นแต่ว่าเขานั้นจะได้รับการล้างชำระด้วยน้ำวิญญาณแบบพิเศษ หรืออีกทางเจ้าของคำสาปนั้นจะต้องถูกสังหาร เช่นนั้นแล้วข้าจะเข้าไปในด้านในของภูเขาวู่หยุนในตอนนี้ และจะทำการสังหารไอ้เจ้าคนร้ายที่มันลงมือกับพี่ชายของข้า นี่ตัวเจ้านั้นเพิ่งได้รับบาดเจ็บมา เจ้านั้นไม่สมควรที่จะหุนหันพลันแล่นในตอนนี้ ใช่แล้วและคืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์สีเลือด ซึ่งมันอันตรายเกินไป เช่นนั้นแล้วเจ้าควรคิดวิเคราะห์ให้ดี ในตอนนี้เจ้าควรสงบจิตใจและพักผ่อนเสียเถอะ แล้วพรุ่งนี้พวกเราจะเข้าไปที่ด้านในภูเขากัน หึนี่มันกิน
นายท่านหลังจากที่หมอกควันนั่นได้ระเบิดออกมา มันก็ได้มีกลิ่นของหยกวิญญาณปีศาจอยู่ด้วย
เหิมเจ้าแน่ใจงั้นหรือ
นายท่านข้ามั่นใจกลิ่นแบบนี้มันไม่ผิดแน่นอน
ดูท่าสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเรานั้นจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซะแล้ว นี่เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ยังไงซะพรุ่งนี้ข้าก็จะเข้าไปที่ภูเขาวู่หยุนกับเจ้าอยู่ดี เจ้าก็จะเข้าไปเหมือนกันอย่างนั้นหรือ ตัวข้าในตอนนี้พอที่จะรู้เรื่องคำสาปนี้มาบ้างแล้ว เช่นนั้นข้าก็อาจจะสามารถช่วยเจ้าได้ อย่างนั้นหรือ แต่ข้าดูจากท่าทางของเจ้าที่ปรากฏขึ้นในงานเทียนเจียวนั้น การที่เจ้าจะไปภูเขากับข้านั้นมันช่างอันตรายเกินไป <laughs> เรื่องนั้น นี่ถึงแม้ว่าศิษย์พี่ของข้านั้นจะดูเป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่เขานั้นก็พอที่จะมีความสามารถอยู่บ้าง เช่นนั้นแล้วอย่าได้กังวลเลย เช่นนั้นก็ได้ข้าจะยอมเชื่อเจ้า เช่นนั้นแล้วหน้าที่ดูแลไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของชายชราผู้นี้เถอะ พวกเจ้าทุกคนนั้นไปพักผ่อนให้เต็มที่ซะ วันรุ่งขึ้นที่ด้านในภูเขาวู่หยุน นี่อันที่จริงศิษย์พี่เป็นคนที่เกลียดปัญหาอะไรแบบนี้มากที่สุด เหตุใดท่านถึงได้มาในที่แห่งนี้ล่ะ แน่นอนการที่ข้ามาทำเช่นนี้ อย่างแรกมันก็คือข้านั้นคือคนดียังไงล่ะ และอย่างที่สองก็เพื่อพันธมิตรของนิกายอมตะของพวกเรายังไงล่ะ โห จริงอย่างนั้นหรือ แน่นอนและเหตุผลอีกอย่างที่ข้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อข้าอยากจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของผู้ร้ายที่ทำบ้านพักตากอากาศของข้าเสียหาย เอ๊ะ ระวังมีสัตว์อสูรอยู่ใกล้ๆพวกเรา น่าแปลกมาก เหตุใดถึงได้มีหมาป่าเงาอยู่ที่แห่งนี้กัน เจ้าสัตว์อสูรชนิดนี้มันได้สูญพันธุ์ไปแล้วในดินแดนรกร้างทางด้านตะวันออกเป็นเวลานานแล้ว จู่ๆมันปรากฏขึ้นในที่แห่งนี้ได้อย่างไรกันแน่นะ ข้าก็คิดว่านี่มันก็แปลกจริงๆนั่นแหละ แต่ถือว่าโชคยังดีที่ความแข็งแกร่งของเจ้าหมาป่าเงานี่มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก จึงทำให้พวกเรานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ หากว่าไม่ได้รับการคุ้มครองจากข้าและสหายร่วมลัทธิเต๋าเย่เจียนซิน ข้าคิดว่าเทพเจ้าแห่งการหลับไหลคงจะไม่สามารถเอาชนะหมาป่าเงานี้ได้อย่างแน่นอน แต่ทำไมท่าทีของเขานั้นถึงได้ดูสงบอยู่เช่นนี้ล่ะ ณ ส่วนลึกของเทือกเขาวู่หยุน
เจ้าพวกที่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะตาย ข้านั้นจะปล่อยให้พวกเจ้าตายในที่แห่งนี้แหละ
หืม มีบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ระวังกันด้วยนะทุกคน นี่มันนกสัตว์ประหลาดอะไรกัน อะไรกัน สัตว์ทั้งสองนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดโบราณที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสรพิษน้ำแข็งนี่ที่มีขนาดใหญ่ และมีพลังงานวิญญาณที่แข็งแกร่ง อีกทั้งการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นได้ดี แต่ก็นะ มันคงจะเป็นกระสอบทรายที่เหมาะสมสำหรับศิษย์น้องเพื่อใช้ในการฝึกฝนอาวุธดาบของนาง นี่ศิษย์น้อง เช่นนั้นแล้วข้าจะขอถอยไปตั้งหลักก่อน และมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้วว่าจะแก้ไขปัญหาที่นี่อย่างไรกัน <laughs> นี่เขาวิ่งหนีอย่างนั้นหรือ อสรพิษน้ำแข็งโบราณนั้นมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่น อีกทั้งมันยังมีเกล็ดที่แข็งแรง เฮ้กระสอบทรายเช่นนี้ถือว่าหาได้ยากมากสำหรับขัดเกลาเคล็ดวิชาดาบของข้า เอาล่ะเจ้ากระสอบทรายข้ามาแล้ว ตัวข้านั้นมั่นใจในความแข็งแกร่งของศิษย์น้องของข้า แต่ทว่าด้วยการฝึกฝนของสหายลัทธิเต๋าอีกคนนั่นสิข้าละเป็นห่วง มันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับนางที่จะสามารถจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดระดับนี้ได้ เอาล่ะ เจ้าจงไปช่วยนางซะ
รับทราบนายท่าน
เอ๊ะ อะไรกัน เหตุใดพลังงานทางจิตวิญญาณของข้าถึงได้เพิ่มขึ้นถึง2 เท่าล่ะ ศิษย์พี่ทุกอย่างในตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ท่านออกมาได้แล้ว โห มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากสัตว์ประหลาดโบราณที่ทรงพลังเช่นนี้ แต่เจ้ากลับสามารถจัดการด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และมันทำให้ข้ารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาได้มากกับการมาที่ภูเขาแห่งนี้กับพวกเจ้า แต่ข้ารู้สึกได้ว่าเหมือนจะมีคนที่คอยช่วยเหลือข้านั้นอยู่อย่างลับๆ เอ๊ะ อะไรกัน นี่มัน